ฮัลโหลสวัสดีทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ร้านซาปาปิ้งย่างบาร์สามชานะจ๊ะ
สวัสดีค่ะทุกคน เออไม่เห็นมาล่าตั้ง
แต่เราไม่ได้สั่งหม่าล่านะเรามาสั่งชาบูอะไรนะ ชาบูน้ำดำ
ชาบูน้ำดำใช่ก็จริงๆอ่ะเรียนอยู่แต่ว่าพักก็แอบมา
ครู ให้พักตอนนี้ก็คือเราสายไป3 นาทีแล้ว ครูให้พักถึง 17.23
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงที่เรียนพิเศษนะคะ
ใช
รอ่มาล่าอยู่ค่ะ
เรายังไม่เสร็จเรานี่ อุ๊ย มันร้อนดีเนาะ
<laughs> ร้อนดิ
ตอนนี้หม่าล่ายังไม่เสร็จเราไม่สามารถไปเรียนได้แล้วก็4
ใช่
นาทีแล้ว
ไม่เป็นไรเรามีความจีเนียสอยู่ในตัว <laughs> เดี๋ยวแกก็ทบทวนให้พรุ่งนี้สอบค่ะ
พรุ่งนี้สอบนะทุกคนแล้วเราจะรอดูกันว่าเราจะต้องทำงานแก้หรือไม่เพราะว่า
ไม่แก้หรอก
ตั้งแต่เข้าเรื่องนี้มาเราไม่เคยเรียนเลย
จริงอันนี้จริงอันนี้จริง อีเนี่ยไม่ได้เรียนแต่ยังเรียนบ้าง เดี๋ยวอินเสิร์ตภาพตอนเรียนค่ะ
<laughs> ทุกคนเห็นในภาพตอนเรียนเมื่อกี้
<laughs> ใช่ค่ะต้องเรียนเมื่อกี้นิดนึง
<laughs> ก็อันนี้ก็คือก่อนที่จะพักเนอะแล้วเดี๋ยวก็รอหมาล่าปิ้งย่างเสร็จก็ไปเรียนต่อ
เดี๋ยว ไปเรียนต่อ
ไม่ใช่
ไปนั่งกินต่อ
เดี๋ยวเราจะไปซื้อน้ำเต้าหู้อีกรอบ
เออใช่เดี๋ยวจะเรียนแล้วไปค่ะ
โอเค
ถึงที่เรียนพิเศษแล้วนะคะ
นักเรียนจะเห็นว่า
ตอนนี้เรายังไม่ได้ซื้อเต้าหู้ทีเพราะว่า
N เท่าแล้ว N กับ N มีหนึ่งตัว อะไรที่ไม่เท่าคะ
เราต้องรีบเพราะว่าครูก้อยจะมา
E อะไรออกซิเจน
ดูสิทุกคน
ออกซิเจนฝั่งนี้มี3ฝั่งนี้มีกี่ตัว
เราสายไป9 นาที
1ต้องบวกอะไรเข้าไป
9 นาที
บวกอะไรเข้าไป ถ้าต้องการเติมออกซิเจนต้องเติมอะไร
ขอตัวไปกินกับเรียนก่อนนะคะบ๊ายบาย
น้ำเติมน้ำกี่ตัว
เราก็เพิ่งกินเสร็จกันเมื่อกี้นะคะ
ใช่ค่ะทุกคนดูไหมคะดู แต่ตรงนู้นด้วย
และนั่นก็คือที่เรากิน
เรามาเพื่อกินนะคะ เราไม่ได้มาเพื่อเรียน
ใช่ค่ะ
เราเป็นข้ออ้างเพื่อมากิน
ไปค่ะ
ยังไม่จบนะ
เดี๋ยวไปเรียนต่อนะคะ
ว่าอะไรคะ เบสนักเรียนต้องเติมอะไรคะ OH นะคะ ข้อนี้ใครยังไม่เสร็จบ้างจดถึงนี้ยังเดี๋ยวจะได้ถึงตรงนี้ก่อนนะคะ
คือทุกคนเมื่อกี้เราอยู่กับปองแต่ว่าลืม ปิดคลิปก็วันนี้นะคะก็ไม่เสร็จแล้วก็ตอนนี้มาซื้อมาตลาดข้างโรงพยาบาลก็ มาหาอะไรกินไปแล้วนะวันนี้บ๊ายบายค่ะ อ๋อบ๊ายบาย